เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เปิดเผยในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนนะคะโดยยอมรับว่ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยค่ะต่อการทำงานแต่ก็ไม่เคยย่อท้อพร้อมกับยืนยันนะคะว่าจะปรับปรุงการทำงานโดยนำข้อห่วงใยที่บกพร่องนะคะและก็ความห่วงใยของประชาชนและข้อบกพร่องต่างๆนั้นมาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยนะคะว่าตั้งแต่แรกที่ได้มีโอกาสประกาศตัวขอรับใช้ประชาชนผ่านมาครบหนึ่งปีแล้วก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสรัฐบาลได้ทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งในการทำงานก็กำลังติดตามการวิเคราะห์ในข้อห่วงใยหรือข้อบกพร่องนำมาปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นในปีที่สองต่อไป พร้อมกันนี้ยอมรับด้วยว่าการรับมือกับปัญหาที่ผ่านมาทั้งปัญหาอุทกภัยและวิกฤตเศรษฐกิจโลกแต่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ และเมื่อสื่อมวลชนนะคะถามว่าท้อหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะก็กล่าวว่าไม่เชิงว่าท้อแต่อาจรู้สึกเหนื่อยมากกว่าเพราะอยากจะเห็นสิ่งที่ดีกว่า อยากจะเห็นสิ่งที่ดีกว่านี้เนื่องจากว่าที่ผ่านมานั้นก็มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้และก็อาจจะมีที่ไม่ตรงตามเป้าหมายบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่าจากเวลาที่จำกัดนะคะแล้วก็ในเรื่องของอุทกภัยแล้วก็ปัญหาอย่างเช่นเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจโลกต่างๆก็ถามว่าในในผลงานต่างๆที่เราทำมาก็ถือว่าพอใจค่ะก็ทุกหน่วยงานนะคะก็ทำงานอย่างเต็มที่ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า งานต่างๆหรือนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงไว้ต่อประชาชนเราก็ได้มีการเร่งดำเนินการในปีปีที่หนึ่งแล้วทั้งสิ้นนะคะแต่บางอันบางโครงการหรือบางนโยบายอาจจะผลจริงๆเนี่ยก็คงต้องค่อยๆในการติดตามเพราะว่าบางส่วนเนี่ยก็เริ่มติดตามแล้วก็ต้องต้องการการติดตามและรอตัวเลขแต่ในขั้นตอนปฏิบัตินั้นเราเองเราก็จะปรับปรุงให้ให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะทางนี้ก็ต้องน้อมนำทุกความห่วงใยน้อมนำทุกข้อเอ่อเขาเรียกว่าข้อติชมเอามาปรับปรุงค่ะเพราะเจตนารมณ์รัฐบาลก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมีรายได้ที่ดีอันนั้นคงเป็นเป้าหมายของเราค่ะ
ค่ะหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วท่านนายกเข้ามาทำงานก็เจอกับโจทย์ยาก
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมแล้วก็เรื่องวิกฤตเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
มีท้อบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ ไม่ไม่เชิงว่าท้อค่ะอาจจะว่าเหนื่อยมากกว่า
อืม
คือบางครั้งงานก็เยอะแล้วก็บางครั้งมันปัจจัยที่เราอยากจะ อยากให้เห็นสิ่งที่ดีกว่านี้แต่บังเอิญเจอในส่วนที่เรียกว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างเข้ามาวันแรกน้ำก็เต็มเขื่อนแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องเสียเวลาในการที่จะมาช่วยกันในการแก้ปัญหานี้ก่อนงานที่จะต้องเร่งเรื่องของนโยบายก็อาจจะมีการที่อาจจะไม่ตรงตามเป้าหมายบ้างนะคะแต่สุดท้ายตอนช่วงระยะหลังก็มาเร่งในช่วงปลายๆนะคะก็ถามว่าท้อไหมไม่ท้อค่ะ
ค่ะ
และในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะก็มีการช่วงชิงพื้นที่เปิดแถลงข่าวประเมินผลงานรัฐบาลในรอบหนึ่งปีภายใต้ชื่อหนึ่งปีรัฐบาลเพื่อไทยทุกที่คนไทยจำทน ซึ่งก็นำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคค่ะ และร่วมด้วยด้วยบรรดาของคณะรัฐมนตรีเงา โดยนายอภิสิทธิ์นะคะระบุว่าหนึ่งปีของรัฐบาลเพื่อไทย คนไทยต้องจำทนทุกข์ทั้งหกด้านคือแพงทั้งแผ่นดิน ถูกทั้งแผ่นดิน ขัดแย้งทั้งแผ่นดิน น้ำท่วม ไฟใต้ ท่วม หนี้ก็ท่วม พร้อมทั้งทวงสัญญาของทางพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีทั้งหกด้านด้วยค่ะ
เสนอข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินไปบ้างแล้วนะครับ และก็จะทำต่อไปในแง่ของการประเมินรายละเอียดของนโยบายด้านต่างๆ แต่ว่าวันนี้เราถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้มีการ กำหนดกรอบของการประเมินผลงานของรัฐบาล โดยสิ่งที่เราทำก็คือเราหยิบยก หก เรื่องที่เราถือว่า มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน และอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนมากที่สุด นับตั้งแต่วันเลือกตั้งมาจนถึงวันนี้ที่ครบรอบหนึ่งปีของการบริหารงานของรัฐบาล นั่นก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจสังคมความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ตั้งแต่เรื่องของปัญหาค่าครองชีพ ซึ่งมีการพูดคุยถกเถียงกันมากตั้งแต่วันเลือกตั้ง และก็กลายเป็นปัญหาซึ่งเป็นทุกข์ของพี่น้องประชาชนมากที่สุดในวันนี้ มาจนถึงประเด็นในเรื่องของรายรับหรือรายได้ของพี่น้องประชาชน โดยเราได้หยิบยกกลุ่มคนที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศก็คือกลุ่มเกษตรกร นั่นก็คือปัญหาของราคาพืชผล ขณะเดียวกันในมุมมองทางด้านการเมืองความมั่นคง นะครับ เราก็ได้เอาสิ่งที่เป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหา ความขัดแย้งในทางการเมืองในทางสังคม ที่รัฐบาลได้พูดถึงการจะผลักดัน การปรองดอง กับปัญหาของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งก็ได้รับคำมั่นสัญญาเช่นเดียวกันนะครับ ว่าจะมีโอกาสได้สัมผัสกับความสันติสุข จากนั้นก็เป็นสองเรื่องที่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดปัญหาขึ้น เป็นปัญหาวิกฤตในช่วงปีที่แล้ว แต่เป็นปัญหาที่ประเทศชาติของเราคงต้องเผชิญอย่างต่อเนื่องต่อไป นั่นก็คือปัญหาภัยพิบัติและน้ำท่วม และก็สุดท้ายก็คือเป็นการประเมินในเรื่องของทิศทางระยะยาวความเข้มแข็งของประเทศ ความเข้มแข็งของประชาชนคนไทย ในแง่ของฐานะการเงินการคลังทุนสำรองและหนี้สินของประชาชนและของประเทศนะครับ อันนี้คือกรอบที่เราได้กำหนดขึ้น เพราะเราถือว่า หก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลควรจะชี้แจงพี่น้องประชาชน ตอบคำถามของพี่น้องประชาชนมากที่สุด เพราะคือสิ่งที่กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและความเข้มแข็งของสังคมและอนาคตของประเทศชาติ ผมเรียนว่าในการประเมินในวันนี้ โจทย์ที่เราใช้ ไม่ใช่โจทย์ที่มีใครไปยัดเยียดให้รัฐบาล แต่เป็นโจทย์ที่รัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยได้ตั้งขึ้นเอง ดังจะสังเกตนะครับว่า ในห้องแถลงข่าววันนี้ เราได้นำเอาตัวคำมั่นสัญญา การโฆษณาประชาสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยเองที่เคยมีให้ไว้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเมื่อปีที่แล้วมาเป็นตัวตั้งในการประเมิน และข้อมูลข้อเท็จจริงที่แต่ละท่านจะได้ใช้ในการประเมินนั้น ก็จะเป็นข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลของทางการหรือข้อมูลของราชการเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่นำเสนอทั้งหมดในวันนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ คือการนำเสนอความจริงของประเทศ คือการนำเสนอการประเมินตามโจทย์ที่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลให้ไว้กับตนเองนะครับผมก็จะขอให้แต่ละท่านได้ดำเนินการไปโดยลำดับ
ขณะที่ทางด้านพรรคเพื่อไทย โดยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า การที่พรรคประชาธิปัตย์แถลงผลการประเมินการทำงานของรัฐบาลเพื่อไทยว่าล้มเหลว ในการบริหารงานครบหนึ่งปีนั้น ก็เป็นแค่วาทกรรมทางการเมืองเดิมๆ ไม่มีอะไรใหม่ และก็เป็นการระบายอารมณ์แค้นมากกว่าการตรวจสอบรัฐบาล อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะที่เกิดขึ้นค่ะกับหนึ่งปีของการบริหารประเทศของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก